หูฟางมันจะออกจากเง่ามันจะตายง่ายถ้าเป็นอย่างต้นอย่างนี้นะ
มันไม่ค่อยออกรากนะ
อืม อย่างนี้ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาดการ์เด้นนะคะ วันนี้จะพามาขุดหน่อกล้วยหอมกันนะคะ มาดูว่าเขาขุดกันยังไง การขุดนะคะจะต้องขุดกอที่ตัดเครือแล้วนะคะ
หูฟางมันเป็นยากไหนยังไงคือหูฟาง
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกหูฟางเป็นยาก เนี่ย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 หูฟาง
เออ เป็นยากเนาะ
เป็นยาก
ถ้าจะเป็นต้องแบบนี้
อย่างเงี้ยมันจะเป็นง่ายมันแข็งแกร่ง
อ่า แล้วเวลาขุด ต้องค่อยๆขุด
ขุดไม่ บางคนเคยขุดไม่ให้ มันโดน ไม่ได้เดี๋ยวไส้แตกไม่เหมือนกล้วย ไม่เหมือนกล้วยน้ำว้า แต่อย่างเงี้ยแน่นอนเลยเพราะว่ามีราก ออกจากเง่า
อ๋อ ถ้าหูฟางมันจะออกจากเง่ามันจะตายง่ายถ้าเป็นอย่างต้นอย่างนี้นะ
มันไม่ค่อยออกรากนะ
อืม อย่างนี้ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือหูฟาง พอกดินไว้ลึกนะใน
ออกโห อุ้ยโดนเปล่าอุ้ยเนี่ยมันออกมันลึกเงี้ย
อืม
มันอยู่ลึกมันถึงไม่ค่อยออก เอาแน่นะ
อืม
ได้เรื่องแล้วเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ก็ลองดู มันออกหน่อใหม่นั่นน่ะ
ออกหน่อใหม่ สู้ไอ้เก่าๆไม่ได้หรอก
อืม ได้แล้ว มีรากด้วย สองหน่อ
จะเอาไปเลยอย่างเงี้ยเราเคยปลูกมาก่อนนะของวาด
เป็นไหมอย่างเงี้ย
ชำ
เป็นไหมอย่างเงี้ย
ชำ
นะ
แต่มันโคตรนานเลย
อ๋อ
เป็นนาน แล้วยังไปชำข้างข้างตลิ่งวางไว้อันนึงเลย เราไปอย่างนี้เลย นี่นี่ โอ้โหรากไม่มีฮะเอาเอารากไปด้วยก็ได้นะ กบแช่ทิ้งไว้น้ำลดเลยทำมาแล้วไม่ได้เรื่อง เอาไปอย่างนี้เนี่ย ดีเนี่ย
เมื่อขุดเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องกลบดินที่โคนกอกล้วยให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ